ก็สวัสดีครับเพื่อนคนคลิปนี้นะครับมาอัปเดตราคาบิทคอยน์กันจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย โอเคครับเพื่อนก็สวัสดียามเช้านะครับวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสสิ้นเดือนนะครับวันที่31นะครับก็ แท่ง31เนี่ยจะปิดแท่งพรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นการปิดภาพแท่งมันเดี๋ยวเรามา recap ดูภาพมันกันสักนิดหนึ่งนะครับ มาดูแท่งเทียนกันนิดนึงก่อน ก็เป็นแท่งเทียนสีเขียว ใหญ่มากนะเพื่อน ตรงนี้นะครับ ใครมองเป็นสัญญาณปลายคลื่นก็มองแบบผมนี่แหละนะ ผมนะมโนนะว่าแท่งเนี้ย แท่งนี้เลยนะครับเนี่ยหน้าตาเนี่ยคล้ายๆแท่งนี้นะ เดี๋ยวซูมไปก่อนนะครับ นี่มันขึ้นมาจวดนะฮะอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็สมมุติว่าแท่งเดือนหน้านะมีแทงไส้ลงแล้วก็ปิดกลับมาเป็นโดจิสมมุตินะ แท่งนี้ยังไงปิดเขียวแล้วแหละนะครับแต่แท่งหน้าเนี่ยถ้ามันเป็นหน้าตาโดจิอย่างเงี้ยผมว่าก็มีสัญญาณกลิ่นอายของการทุบนะครับหรือเนี่ยจะปิดเป็นประมาณนี้นะครับก็เป็นสัญญาณ short นะครับถ้าเริ่มแดงนะผมแนะนำว่า ปิด long เหอะ มันสูงมากแล้ว แต่ทีนี้นะครับอารมณ์คน FOMO นะเขาก็จะมองว่าเอ้ยมันไปต่อดิวะมันจะลงได้ยังไงผมก็เลยว่าวันนี้จะมาลองมโนนะ เนี่ย A B C X A ขึ้นไปแล้วลง B เด้ง C ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะก็นับเป็น A B C X A B C ตัวเนี้ยก็เริ่มเป็นชุด C ที่แบบงงๆละเฮ้ย มันจะลงไหมหรือมันจะขึ้นต่อนะผมมโนว่า เดี๋ยวมันจะลงนะครับแต่ก็ไม่แน่นะเพื่อนๆบางทีผมก็อาจจะโปรเจกต์ผิดนะแต่อารมณ์นะประมาณ 120,000 ตรงเนี้ยผมว่าถึงเป้าหมายละหรือจะเด้งขึ้นมาอีกชุดหนึ่งนะประมาณ 130,000 ก็คือจบคลื่นเลยอันนี้ในมุมผมนะผมมโนประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ ไม่แน่เลยแต่ไม่แน่นะบางทีมันอาจจะลงเลยก็ได้นะก็เป็นว่าแท่งมันเนี่ยมันก็ดูสวยอยู่นะเหลืออีกนิดหน่อยนะอีกวันเดียวนะก็ปิดแท่งแล้วนะครับก็เดี๋ยวแท่งหน้าเนี่ยถ้าราคามันทะลุ 120,300 123,000 ขึ้นไปนะครับแล้วมาเริ่มทิ้งตัวลงนะผมก็จะ short ลงมาจาก 123,000 นะเพื่อจะได้ยอดกับเขาบ้างนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะก็มโนไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับทีนี้นะครับมาดูภาพ day กันดีกว่านะเมื่อวาน project กันไว้ว่ามันควรจะต้องลงมานะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆดูสังเกตดู มัน sideway ออกข้างแบบ ยังไงเดียว เนี่ยลูดลงมาชน EMA 9 แล้วมันก็ดึงคืนกลับไปเนาะเนี่ยแท่งเทียนมันก็เลยแบบเฮ้ยมันลงแค่นี้เหรอวะเนี่ย <laughs> นะก็มีความเป็นไปได้อยู่นะเพื่อนๆบางที เราอาจจะนับผิดไงนะตัวนี้อาจจะเป็นวิ่งขึ้นไป1ลง2ตรงนี้อันนี้คือคลื่น3แล้วเราก็ sideway ตรงนี้4ตรงนี้ทำหัวคลื่น5นะครับวิ่งขึ้นไปประมาณนี้เนาะก็ มโนไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับปื๊ด ก็ไม่แน่เลยนะครับเพื่อนตรงนี้นะผมว่าก็เริ่มเป็นสัญญาณรับของได้แล้วนะครับพอมันไม่ลงเนี่ยมันก็มีกลิ่นอายของความแบบเฮ้ย หรือว่ามันจะพุ่งจวดนะครับตรงนี้นะก็รอลุ้นกันดูนะครับตัวนี้ Stochastic นะครับใน time frame day เนี่ยก็ cross ล่างนะแต่ว่าเดี๋ยว พอถ้ามีเขียวเดี๋ยวมันก็ cross กลับขึ้นไปข้างบนนะครับเพื่อนตรงนี้ก็เป็นจุดวัดใจนะว่ามันจะทิ้งตัวไหมนะครับแต่ว่าดูจากสภาพแล้วนะ เหมือนมันจะไม่ทิ้งตัวนะเพื่อนๆมันลงมาเนี่ยเหมือนมา test low แต่ไม่หลุด low นะครับเพื่อนตรงเนี้ยยังคิดอยู่ว่าเฮ้ย เอาไงดีนะครับก็เอาแนวแบบง่ายๆนะผมว่าถ้าจะรับเนี่ยตรงนี้จริงๆก็ถึงจุดหน้ารับไปแล้วเนาะ EMA 21 นะครับตรงนี้นะ116 700นะครับ ก็น่าสนใจเลยนะว่ามันเคลื่อนที่จบแล้วว่าวะนะครับ ก็มโนไว้ประมาณนี้ก่อนนะแต่ว่าจริงๆใจลึกๆนะอยากจะมารับแถวๆนี้ มันก็ไม่ลงมาแล้วนะครับเพื่อนๆก็บางที ผมอาจจะนับผิดนะตรงเนี้ยอาจจะเป็น sideway ทำเป็นชุด A B C ในชุดย่อยนะครับแล้วก็เตรียมฮูปพุ่งขึ้นแล้วนะครับเพื่อนก็ลองลุ้นกันดูนะครับตรงนี้ผมว่ามีโอกาสนะฮูปเป็นขาขึ้นไปแล้วนะครับเดี๋ยวลองมา มโนกันสักนิดนึงนะครับว่าเอ้ยมันพอเป็นยังไงได้บ้างนะครับก็ตรงนี้นะครับมันพุ่งมาเนาะ <coughs> ผมมโนว่าตรงนี้เป็นชุด A ขึ้นไปแล้วกันเนาะ หรือถ้าเกิด พอจะเป็นขึ้น1ลง2ได้ไหมนะครับจริงๆมันก็พอได้นะผมก็ไม่แน่ใจเลยนะครับตรงนี้นะ มาขึ้น1ตรงนี้นะครับลง2ตรงนี้2ตรงนี้นะ เป้าเนี่ยไปถึง 161.8 เรียบร้อยนะครับ123,000แล้วตรงเนี้ยก็ sideway ยกแยกยกแยกนะครับก็ออกแนวว่า เป็นชุด A B C หรือเป็นชุด บวกลบนะอาจจะต้องย่อยไปดู time frame ย่อยบางทีอาจจะเป็นพยายามทำเป็น triangle อยู่หรือเปล่านะอันนี้ตั้งเป็นข้อสังเกตนะครับก็จริงๆมีเป้าด้านล่างตรงนี้แหละนะ รอรับไว้สักไม้หนึ่งผมว่าก็ไม่เสียหายนะครับเกี่ยวขึ้นไปเนาะบางทีมันอาจจะหลอกนะแล้วมันลูดลงมาอีกทีหนึ่งวันสองวันนี้นะครับปื๊ดแล้วก็ เด้งขึ้นไปเลยนะก็ไม่แน่นะครับเพื่อนเกิดความสงกสงแงกนะ <laughs> ใน time frame day ก็เลยงงๆนะว่าตกลงมันเอาไงวะเนี่ยนะครับอ่ะมาดู4ชั่วโมงดีกว่านะเล่นยากนะเพื่อนๆตรงนี้ดูดิเป็นแพรเป็นแถบนะครับก็แนะนำว่านะครับถ้าจะรับนะครับมารับตรงแนวรับนะตรง spike พวกนี้นะครับ116อ่ะเนี่ยตรงนี้นะครับลงมา test นะครับอ่ะลงมาย่ำฐานแล้วกันเนาะตรงนี้ก็เลยกลายเป็นฐานเนาะ เพื่อนๆดูนะพอแทงปุ๊บลงมานะมันเด้งเขียวกลับขึ้นไปเนาะเดี๋ยวตรงนี้นะไม่แน่นะอาจจะเบรกขึ้นไปนะครับทีนี้นะครับใน4โมงนะ เล่นยังไงดี <laughs> ก็รับในโซนล่างนะแล้วก็ไปปล่อยในโซนบนซึ่งตรงนี้นะครับเดี๋ยว มันก็ไม่ได้มีสัญญาณซื้อนะจริงๆถ้าเล่นตาม Stochastic นะครับก็เล่นยากมากเลยนะผมว่าเนี่ยรับไปตรงนี้ ก็เราก็ไม่ได้ปล่อยถูกไหม <laughs> แล้วมีลงมาให้รับอีกนะครับซึ่งตรงนี้นะก็เอาเป็นว่าผม ถ้าอย่างเอาแบบ Play Safe นะมารับที่114นะครับตรงนี้นะ ก็น่าสนใจนะครับตรงนี้ ขึ้นหลอกไหมนะฟึบแล้วก็ล่วงลงนะลองดูก่อนนะครับผมว่าไม่เสียหายนะตรงนี้ตีเป็น trend line ตรงนี้ไว้ก่อนนะครับถ้า break trend line นี้ก็เล่นเป็นขา long แล้วกันเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ไม่แน่นะบางทีมันอาจจะเบรกขึ้นมาก็ได้นะ เนี่ยดูดิมันขึ้นสเข้มเลยนะเพื่อน ตรงนี้นะลงไปจุ่มเมื่อวานเนี่ย115 600นะครับ ไม่ลงมาลึกนะโอ้ อันนี้มันผิดคาดผมนิดนึงนะผมก็กะว่า ไหลลงมาตรงนี้เลยนะปรากฏว่าไม่ไหลเว้ย หรือมัน sideway กินแกนเวลานะผมก็ไม่แน่ใจนะครับเพื่อนตรงเนี้ยพอจะมองเป็นเนี่ยตรงนี้ชุด A พอมโนตรงนี้เป็นชุด B ตรงเนี้ยผมมองเป็นตรงเนี้ยเป็นชุด C นะแต่แบบ โอ้ หรือตรงนี้เป็นแค่ A B C แบบเล็กๆแล้วเนี่ย แล้วก็ตัวเนี้ยเด้งขึ้นชุดใหม่ย่อ พร้อมฮูปนะครับก็คือเอาเป็นว่า break trend line ตรงนี้นะ คงจะต้องพิจารณาเป็นขา long นะครับนะเพื่อ รับไปสักไม้แล้วกันเนาะเพื่อยิงขึ้นไปแถว130,000นะครับ ตรงนี้นะก็ผมว่ามันมีความสงอกสแงกอะ sideway ให้เรารับของเพิ่มอีกแหละเนี่ย ชุดขึ้นอาจจะวิ่งไปประมาณนี้นะครับ มโนนะอันนี้มโนนะเดี๋ยวรอดูฟอร์มตัวอีกทีหนึ่งผมว่าทยอยปรับเป็นขา long ก็พอได้แล้วนะเพื่อนๆตรงนี้มันดูแบบมันดู อึนนะมันดูแบบ มัน sideway ทำกรอบมาค่อนข้างนานแล้วอะแล้วก็ pattern เนี่ยดูไม่ออกเลยนะครับเพื่อนๆตรงนี้อาจจะย่อจบตรงนี้แล้วก็ได้นะครับแล้วก็พร้อมฮุบเป็นชุด 5 คลื่นชุดสุดท้ายนะอันนี้มโนนะครับอ่ะก็ลองลุ้นกันดูนะครับตรงนี้นะยังมีเป้า135อะไรโซนๆนั้นนะครับให้เราไปลุ้นกันข้างบนอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อน กลัวจะลากไปเชือดเหลือเกินเดี๋ยวนะ จะลองแอบดูก่อนนะตรงนี้ ดูไม่ออกนะ แต่ถ้าไหลลงมาจะรับ <laughs> เอางี้แล้วกัน <laughs> มาดู1ชั่วโมงกันบ้างนะครับเพื่อน เน็ตไม่ค่อยดีนะครับเพื่อน ดูแท่ง1ชั่วโมงนะครับเพื่อนดูดิมันขึ้นมาแบบจวดจวดจวดนะครับจากตอนตี 2นะครับ ลงไปลากไส้ลงมาตอนแท่งนี้ปิดตี 3นะครับแกนตี 3เนี่ยลากขึ้นต่อนะครับเพื่อนตรงนี้นะก็ยังไม่ผ่าน EMA 200นะเดี๋ยวมันมีย่อนะถ้าใครอยากเล่นขาลองผมแนะนำว่ารับให้ต่ำกว่า117นะครับเพื่อนตรงนี้มีโอกาสที่มันจะรูดกลับลงมานะก็จะประมาณนี้นะครับแต่ว่าผมยังแช่งให้มันลงนะมันยังลงมาไม่ถึงจุดที่อยากรับอ่ะ <laughs> นะตัวนี้อาจจะแบบ ไม่รู้เหมือนกันนะดูไม่ออกเลยจริงๆเพื่อนๆ ตัวนี้นะก็ยังแช่งให้มันลงอยู่นะครับ ก็ลุ้นแค่ว่าเป็นเด้งขึ้นไปเพื่อลงต่อ <laughs> ไม่รู้จะลุ้นไหวไหมนะตรงนี้ โอเคก็ คง มองเป็นย่อรับย่อรับแล้วกันเนาะผมว่าก็ มารอที่114อีกทีหนึ่งนะเดี๋ยววาง alert รอไว้ดีกว่านะว่าเฮ้ยมันลงมาถึงแล้วมันรอหลุด low แล้วอะไรประมาณนี้นะครับตรงนี้นะผมก็ยัง short อยู่บนยอดนะเพื่อนก็ตรงนี้ก็ยังเปิด short ไว้อยู่ก่อนนะครับเดี๋ยวรอลุ้นดูนะเผื่อจะได้กินปื๊ดนะเผื่อในวันศุกร์นี้ วันศุกร์แห่งชาติวันนี้เอ้ยวันพรุ่งนี้ดิไม่ใช่วันนี้วันพรุ่งนี้อาจจะมีย่อลงนะวันนี้ปิดแท่งอาจจะ sideway อยู่แถวนี้นะครับแล้วก็พรุ่งนี้ เริ่ม พรุ่งนี้ปิดแท่งแล้วก็อาจจะหักหัวลงหรือเปล่านะคือก็ไม่แน่เลยนะครับเพื่อนลุ้นๆนะลุ้นๆอันนี้นะ ผมคิดว่าวันศุกร์เนี้ยเดี๋ยวผมจะรับของนะครับเพราะว่า น่าจะมี something นะแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยน่าจะพุ่งพรวดขึ้นไปนะครับก็วางแผนไว้ประมาณนี้นะเดี๋ยวรับพรุ่งนี้แล้วกันวันนี้อื่นๆนะครับวันนี้ยังเปิด short ไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยปิด short นะครับ แผนก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อน โอเคเดี๋ยวมาดูอีเทอร์กันบ้างนะครับอีเทอร์ก็อยู่ 3,800 นะครับเช้านี้เหลืออีก5นาทีจะปิดแท่งนะครับเพื่อนเพื่อนดูนะมันลากขึ้นมาใกล้ๆ trend line อีกแล้วนะครับตรงนี้ จุ่ม หักหัวลงไปนะครับตอนตี 2นี่ก็เป็นภาพนี้ ทุกตัวนะครับเพื่อน ก็ตรงนี้มองอะไรยังไงได้บ้างนะผมว่าถ้าอยากรับนะเพื่อนเพื่อนย่อรับดีกว่านะครับ มันมาประมาณนี้มันก็อาจจะทำทรงเบรกหลอกไหมนะอันนี้ตั้งเป็นข้อสังเกตไว้ก่อนนะครับเบรกขึ้นไปหลอกๆแล้วก็ทิ้งตัวนะมีความเป็นไปได้อยู่นะครับเพื่อนในแท่ง1ชั่วโมงเนี่ยก็ ถ้า ประมาณนี้เนี่ยผมแนะนำว่า รอรับตอน Sto เนี่ย Sto มันหลุด low แล้วกันเนาะมันแถวแถว 3,700 ต่ำกว่า 3,700 นะผมว่าน่าสนใจนะครับตรงนี้นะครับถ้ามองเป็น ชุดนี้เป็นคลื่นใหม่นะ เราดูซิมันมา retracement ประมาณไหนแล้วนะครับ ก็ลองตีแบบอย่างนี้เลยนะ อุ้ย ตรงนี้เนี่ย 0.618 เป๊ะนะ เป๊ะเลยไหมเป๊ะ นี่ จิ้มแย่จุ่มปุ๊บ เด้งนะครับ ก็ รอนะ ผมแนะนำว่ารอดีกว่าปุ๊บนะ เดี๋ยวมีโอกาสลงมาตรงนี้นะ 3,600 ก็ยังรออยู่นะครับ ก็ตัวนี้มันยังไม่ลงนะ ก็ไม่แน่นะบางทีมันไม่ลงแล้วนะครับ แต่ว่ายังลุ้นอยู่ว่าให้มันลงมาแถว 3,600 นะครับ ก็หลุด 3,700 แล้วกันเนาะค่อยรับของนะผมว่านะครับ ตอนนี้ 3,800 เนี่ยมันดูไล่ราคาไปหน่อยนะครับ ก็ขอต่อรองให้มันลงกลับมาอีกสักนิดนึงนะครับ ก็ยังมี gap timing นะ ก็ยังเป็นวันศุกร์นี้นะครับ ถ้าเกิดว่าราคาไม่ไปซะก่อนนะ ลงกลับมาเนี่ย ผมก็จะรับพรุ่งนี้แล้วกันเนาะ เนี่ยมันมีประกาศตัวเลขนะเพื่อนๆ ตรงนี้นะ ก็ CPCE อันนี้ผมไม่มีความรู้นะเพื่อนๆ Non Farm ISM ISM โอ้นี่ อาทิตย์หน้านะก็ลุ้นๆกันดูไหมมันประกาศทุกอาทิตย์แหละนะ ประกาศเรื่อยๆนะไอตัวเลขเนี่ย แถวแถวโซนช่วงนี้แหละเนาะมันเป็นช่วงสรุป อาจจะ Q2 หรือเปล่านะ ผมว่านะมีโอกาสเป็นไปได้นะ ตอนนี้เดือน 7 แล้วเนาะก็หมดผ่าน Q2 ไปเดือนหนึ่งนะครับ ก็จะต้องทำสรุปอะไรเงี้ยนะครับ ก็ มาถ้ามาจับจังหวะนะ ตรงนี้ ตัวใน time frame 1ชั่วโมงเนี่ย มันยังไดล่างอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับเริ่มสงอกสแงกนะ ก็ มีความรู้สึกว่าเหมือนอยากจะ shoot ขึ้นนะแต่ว่าผมยังแช่งนะให้มันลงมาแถวแถวโซนตรงนี้ แถวสัก 3,600 อย่างน้อยๆ 50 เนี่ย ก็อยากจะให้วนกลับลงมารับอีกสักทีหนึ่ง ก็เดี๋ยวขอต่อรองนะตัวเนี้ยอีเทอร์ไม่กล้าไล่ราคานะครับ มาดู LTC กันนิดนึงนะครับเพื่อนๆ LTC เนี่ยก็เด้ง swing swing นะครับเพื่อนๆ ก็ลงไปนะครับ หลุด low ตรงนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็ทำกรอบทำฐานอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ ผมเองอ่ะก็มองให้มันแช่งให้มันเป็นขาลงนะ อันนี้เอาจริงๆก็ LTC เนี่ยดูท่าไม่ค่อยจะดีนะครับ ก็ออกทรงว่าเด้งขึ้นมา ผมก็คง short ตามระบบนะครับเพื่อนๆตรงนี้เนี่ย มีความเป็นไปได้นะว่ามันอาจจะเด้งขึ้นกลับมาแถว 116 นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ จะ short อยู่แถวโซน 116 117 ยังสเกลไม้เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆก็แผนการของผมก็ยัง เหมือนเดิม แต่ก็เสียวนะ เว้นแต่ว่ามันจะทะลุไป 128 129 ตรงนี้ก็ไม่แน่ใจเลยนะครับ ตรงนี้ลุ้นๆนะครับ ถ้า เลยตรงนี้ไปคงต้อง stop นะครับ ตามระบบไป แต่ว่าตรงนี้นะมันเด้งขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับเพื่อนนี่แท่งเทียนใกล้จะปิดแล้วเนาะแท่ง day เนี่ย หน้าตาแบบเป็นเสี้ยนนะเพื่อนๆมาจุ่ม EMA 21 นะครับ แล้วก็ขึ้นเป็นแท่งกึ่งๆเขียวนะครับ ตรงนี้นะก็เลยแบบอื่นๆนิดนึงนะว่าเฮ้ยมันจะพลิกกลับเป็นขาขึ้นหรอ ซึ่งเอาเข้าจริงๆผมมองของผมเองนะว่าตัวเนี้ยอาจจะเป็น sideway ทำกรอบนะครับ อาจจะเด้งขึ้นมาหรือเปล่า แล้วก็ลงต่อนะก็มองไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ Sto คิดว่าน่าจะลากเลื้อยนะ sideway down นะครับ ตัวนี้นะ สู้แล้วก็ไม่ไหวแล้วเว้ยไปก่อนประมาณนี้เนาะยิ่งถ้ากินแกนเวลาแล้วขึ้นไปไม่ไหวนะครับ เลยวันที่ 12 เนี่ย ก็คือจะน่าจะ short แบบเข้มๆเลยนะ อันนี้ในมุมผมนะบางทีอาจจะสงอกสแงกลองยิงขึ้นไปตรงนี้นะ แถว 118 แล้วก็เดี๋ยวไหลลงนะ อันนี้มโนนะครับเพื่อนก็ลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับสำหรับตัวของ LTC เนาะมันก็ แต่มันใน time frame ย่อยนะ มันก็ดูแบบพุ่งๆนั่นแหละนะครับ ผมก็ ยังดูอยู่นะว่ามือบางทีมันอาจจะไปไม่ไหวหรือเปล่าเนี่ย เบรกขึ้นมาแล้วก็หลอกๆ แล้วก็ลูดลงนะ อันนี้ก็มโนนะ เป็นการส่วนตัวนะครับ <laughs> แช่งให้ลงนะ ซึ่งมันลงปึ๊ดลงมาแล้วนะ แล้วเด้งขึ้นนะ เดี๋ยวตัวเนี้ยน่าจะถ้าเกิดจะรับของนะ ผมก็แนะนำว่ารับแถวแถวโซนล่างนะ อย่างน้อยๆ106นะครับนะถ้าอยากจะกด long นะ รอมันย่อลงมาก่อน แล้วก็ค่อยเด้งขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะรอ Sto time frame 1ชั่วโมงนะลงมา oversold หรืออะไรเงี้ยครับ ก็ค่อยรับของอีกทีหนึ่งนะครับ ก็น่าสนใจนะครับตัวนี้นะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อน โอเคครับเพื่อนๆท้ายคลิปขออนุญาตสรุปอย่างนี้นะครับ ว่าก็ราคามันก็รูดลงนะ แต่รูดลงนิดเดียวนะครับเพื่อนๆซึ่งมีความอึนมึนงงนิดนึงนะว่าเอ้ยตกลงมันจะลง หรือมันจะขึ้นกันแน่นะครับ แต่ทีนี้นะครับในมุมผมนะมันกินแกนเวลามาค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อนๆก็อารมณ์ประมาณว่าน่าจะปรับตัวเป็นขาขึ้นนะครับ แต่อาจจะขึ้นแบบไม่ค่อยแข็งแรงสงอกสงแงกนะครับ ช่วงชุดนี้เนี่ยจะเป็นชุดแบบ พอเรากดปุ๊บ พอเรากด long ปุ๊บเนี่ยมันน่าจะร่วงลงนะ ก็เอาเป็นว่าสเกลไม้อยู่โซนนั้นด้านล่างแล้วกันเนาะก็น่าสนใจนะครับ ตอนราคามันเบรกพุ่งขึ้นไปแล้วเนี่ยก็อย่าไปรับแล้วกันเนาะมือบางทีมือขาดนะ เพราะว่ามันลากขึ้นสุดลงสุดนะครับเพื่อนรับไปแถวสัก 119 สมมุตินะ แล้วมันไหลลงมา 117 อะไรแถวเนี้ยก็รู้สึกแบบใจวิวๆยังไงก็ไม่รู้นะอ่ะก็มารับแถวฐาน 117 แถวๆนี้นะครับ ก็เป็นราคาที่ผมว่าเขาเป็น base ที่น่าสนใจนะครับ หรือถ้าไปรับต่ำกว่านั้นนะครับ 116 115 ได้เนี่ย ก็ถือว่าดีนะครับเพื่อนๆโอเค ก็ประมาณนี้แหละเนาะก็ยังคิดว่ามีโอกาสขึ้นไปได้ไปทำคลื่นอีกคลื่นหนึ่งนะคลื่นจบนะ อันนี้มโนนะครับเพื่อนๆก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอนาคตมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆไหมนะครับ โอเค ก็คลิปนี้นะ ขอจบเพียงเท่านี้ไว้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีนะ ปิดแท่งเดือนนะครับ โอเค คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ipitch Studio ช่องนี้ แล้วก็ช่องนี้คืออีกช่องหนึ่งนะครับ ก็คือ Everyday Trade นะครับเพื่อนก็เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ